แหมชำแหละขบวนการติ่งซะหน่อยแต่งเพลง เอ็ม วี ให้ติ่งหน่อยเนี่ยเอาทัวร์มาลงผมคนใหญ่เลยนะครับซึ่งผมชอบครับสนุกดีครับงั้นผมว่ามาเปิดใจกับติ่งนะครับคำถามแรกเลยครับติ่งก็จะถามว่าผมมีอะไรกับลุงตู่หรือเปล่าเหมือนต้องคอยจองล้างจองผลาญลุงตู่ตลอดเวลาผมตอบเลยครับผมไม่ได้มีอะไร personal ส่วนตัวกับท่านเลยทำไมผมถึงต้องพูดถึงลุงตู่ครับมันก็มาจากติ่งพวกคุณนั่นแหละเอาละกรณีแรกถ้าพวกคุณแม่งไม่นั่งทำ fake news ในแต่ละเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นในหลวงรเก้าส่งมองการไกลมอบประเทศให้ไว้ใจลุงตู่หรือว่าต้องขอบคุณลุงตู่ที่ช่วยซื้ออาวุธให้กับทหารหรือว่าเนี่ยแม่ทัพกุ้งเดินตามรอยลุงตู่พิทักษ์อธิปไตยหรือว่าเนี่ยบ่อนทมดาเนี่ยด่านท่าเส้นเนี่ยลุงตู่เนี่ยงัดไม่ยอมให้เปิดนะหรือว่าอย่างเรื่องทองเนี่ยทองลุงตู่เนี่ยสั่งให้ตุนทองเอาไว้เนี่ยเห็นไหมเราถึงมีทองคำตั้งเก้าสิบตัน ถ้าพวกคุณแม่งไม่เริ่มทำ fake news ไอ้ประเภทนี้มาเรื่อยๆผมก็ไม่ต้องออกมานั่งพูดความจริงหรอกครับก็ในเมื่อพวกคุณทำ fake news ผมก็ต้องมานั่งคอยแก้ fake news ที่คุณทำซึ่งมันไม่ใช่สักเรื่องผมได้อธิบายไปหมดแล้วนี่คือข้อหนึ่งนะครับส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่องของอธิปไตยครับคุณก็เห็นครับว่าเขมรมันไม่ได้เพิ่งมาล้ำแดนไทยเราวันนี้มันล้ำแดนไทยเรามานานแล้วแล้วมันก็มีรากฐานมาจากทัพภาคที่หนึ่งกับกองกำลังบุรพานี่แหละที่มันเติบโตมาในยุคของสามปอนะครับตั้งแต่ยังเป็นผู้บัญชาการกองกำลังบุรพาตั้งแต่ป้อมป๊อกตู่พอปฏิวัติขึ้นมานโยบายแรกก็คือบินไปเขมรเพื่อที่จะร่วมมือกันพัฒนาเปิดด่านให้มันอยู่ตรงข้ามกับคาสิโนมันถึงมีเงินแล้วก็เตรียมการที่มันมาถล่มเมืองไทยได้อย่างทุกวันนี้เนี่ยครับเพราะนั้นผมจะไม่พูดได้ยังไงเนี่ยเมื่อมันมีเหตุการณ์ expose เปิดโปงต่อเนื่องและมันก็มาเกี่ยวข้องตลอดไม่ว่าจะเป็นบ่อนสายตะกูไม่ว่าจะเป็นธมอดาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นหนองจานเห็นไหมครับทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปครับเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจใหม่นะครับผมไม่ได้อาฆาตแค้นอะไรส่วนตัวกับลุงเลยนะครับแต่เป็นพวกคุณนี่แหละนะครับที่มันทำให้ลุงเนี่ยซวยลุงเป็นองคมนตรีอยู่แล้วก็ให้ลุงเป็นไปนะครับเอาละเรื่องต่อมาครับพอดีผมไปเที่ยวต่างประเทศมาแล้วก็ติ่งก็โอ้โหเอาผมไปแขวนกันใหญ่เลยมีคนส่งมาให้ดูบอกว่านี่ไงเห็นไหมพอด่าลุงปุ๊บเข้าตัวเองเลยลุงกลับได้ดียิ่งขึ้นคือเรื่องขององคมนตรีไปพระราชทานปริญญาบัตรแทนในหลวงครับคือทำไมผมก็งงว่าทำไมผมจะต้องอกแตกตายด้วยคุณฟังนะครับผมไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยถ้าเกิดว่าลุงทำหน้าที่องคมนตรีของลุงไปนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปเลยนะครับคุณไปลองค้นไฟล์ภาพดูสิครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูก็ได้เห็นไหมครับเนี่ยองคมนตรีทุกท่านครับก็ไปเป็นตัวแทนในการพระราชทานปริญญาบัตรครับมีหมดครับลุงตู่มาเป็นองคมนตรีก็ต้องทำหน้าที่นี้ป่ะครับพระองค์ท่านก็มีพระชนมายุแล้วสถานการณ์ชายแดนไทยก็เป็นแบบนี้องคมนตรีหลายท่านก็แก่ง่อมยิ่งกว่าลุงตู่ไม่รู้เท่าไหร่ถ้าลุงตู่ไม่ทำคุณจะให้ใครทำท่านทำตรงนี้ผมก็ว่าท่านทำถูกหน้าที่แล้วนะครับทำไมผมจะต้องไปนั่งอิจฉาผมจะต้องไปนั่งอะไรอยู่ผม happy ด้วยซ้ำผมบอกเลยนะครับเรื่องนี้ผมเห็นด้วยกับคุณผมก็ไม่เห็นเลยองคมนตรีท่านอื่นไปมอบปริญญาบัตรแทนพระองค์ท่านทำไมพวกคุณไม่เห็นดีใจไม่เห็นดีได้ไม่เห็นกรี๊ดกร๊าดเลยผมเห็นบางคนโอ้โหส่งรูปมาด้วยซ้ำเป็นรูปลุงตู่กำลังให้คนนะครับภาพนี้ปลาบปลื้มมากเลยผมไม่รู้พวกคุณคิดอะไรนะครับคิดอะไรไปไกลหรือเปล่าอย่าคิดอะไรไปไกลนะครับมันไม่ดีนะครับมันเป็นแค่การ มอบปริญญาบัตรแทนพระองค์ท่านเท่านั้นเองนะครับขอให้รักกันอย่างมีสติอย่าบ้าบอคอแตกนะครับท่านเป็นองคมนตรีดีแล้วสาธุแล้วนะครับท่านอย่ามายุ่งการเมืองอีกเลยแค่ท่านฝากบิ๊กเล็กมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับแค่ท่านดันบิ๊กใหญ่ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผบทบแค่ท่านฝากเด็กท่านนายธนกรนะครับเสี่ยเฮงนะครับเข้ามาในรัฐบาลหรือว่านายขิงเนี่ยไปอยู่ภูมิใจไทยเนี่ยและพีรพันธ์ก็ยังเล่นการเมืองอยู่แค่ท่านยังมีคนของท่านอยู่ในแวดวงการเมืองที่เป็น connection ของท่านเนี่ยผมก็คิดว่าแค่นี้ก็ไม่เหมาะสมแล้วครับถ้าท่านตัดตรงนี้ได้ท่านมาทำหน้าที่องคมนตรีดีกับตัวท่านเองแล้วก็ดีกับประเทศไทยครับแล้วก็นี่แหละครับเป็นยังไงครับแล้วเดี๋ยวองคมนตรีก็มาจะโดนฟ้องเร็วๆนี้แล้วนะครับก็คงเห็นแล้วนะครับว่าคลิปที่พี่วีระเตรียมจะฟ้องเนี่ยครับลุงตู่ประวิตรมาร์คกสิทธิ์พิลมนะครับแล้วก็ทูตประสาทองคมนตรีก็โดนฟ้องได้ครับถ้าเกิดว่าการปฏิบัติหน้าที่ในสมัยก่อนมันผิดเพี้ยนก็อยู่ใต้กฎหมายครับองคมนตรีไม่ใช่พระมหากษัตริย์นะครับคุณต้องแยกแยะให้เป็นนะครับอย่าบ้าบอให้มันมากนะครับ
ฉันคือติ่ง ความจริงของฉันคือลุง อะไรที่ชมลุง นั่นคือความจริง ไม่มีลุงฉันคงว่างเปล่าลุงรู้หรือเปล่าหนูรักลุงสำหรับฉันลุงคือทุกอย่างอยู่เหนือทุกสิ่ง เพราะฉันคือติ่ง ความจริงของฉันคือลุง รักลุงหลงลุงฝันถึงข้าหนึ่งหาก็แต่ลุง ชีวิตฉันเติมเต็มได้ก็เพราะมีลุง ลุงอย่าไปไหนอย่าจากฉันไป ฉันขาดลุงไม่ได้รู้ไว้นะลุง ฉันคือติ่ง ความจริงของฉันคือลุง อะไรที่ชมลุง นั่นคือความจริง ไม่มีลุงฉันคงว่างเปล่าลุงรู้หรือเปล่าหนูรักลุงสำหรับฉันลุงคือทุกอย่างอยู่เหนือทุกสิ่ง เพราะฉันคือติ่ง ความจริงของฉันคือลุง รักลุงหลงลุงฝันถึงข้าหนึ่งห หาก็แต่ลุง ชีวิตฉันเติมเต็มได้ก็เพราะมีลุง ลุงอย่าไปไหนอย่าจากฉันไป ฉันขาดลุงไม่ได้รู้ไว้นะลุง